ไปดูเหตุการณ์อุกอาจนี้นะครับเกิดขึ้นในงานศพฮะผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
เธอเพิ่งเลิกกับอดีตสามี
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปมีแฟนใหม่ เป็นผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะ
ปรากฏว่าอดีตสามีมาซุ่มดักรอฮะและอาศัยจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้กับแฟนใหม่กำลังจะกลับขึ้นรถเพื่อขับรถกลับ ไปจ้วงแทง จนเธอตาย แทงอดีตเมียตายเสร็จปั๊บขับรถข้ามจังหวัดจากสุโขทัยกลับไปพิษณุโลก
ค่ะ
ผูกคอตายฮะ ตำรวจสภ.ศรีสำโรงครับตรวจสอบเหตุมีผู้หญิงโดนแทงครับสองทุ่มยี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยพบร่างนางสาวภัคพรหรือว่าคุณนก เห็นว่าเป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้นะฮะชาวบ้านเขาบอกแบบนั้น
ค่ะ
คุณนกเนี่ย คนในครอบครัวหลังๆจะเรียกว่าเฮียนก คือเหมือนกับเธอก็จะมีความทะมัดทะแมงเป็นสาวหล่อนะ
อ๋อ อา เป็นสาวหล่อ
หลังจากที่เลิกกับอดีตสามี
ค่ะ
แล้วก็มาคบหากับแฟนใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิง ไม่มีใครคิดว่าเธอจะโดนดักซุ่มแทงตายอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้ฮะ
โอ้โฮ แล้วบาดแผลบนร่างกายอะเข้าคอสอง
ที่ลำคอใต้ราวนมและที่แก้มที่สำคัญคือแฟนของคุณนกอยู่ในเหตุการณ์แล้วเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ทันทีที่รู้ข่าวเธอร้องไห้ใจจะขาดฮะ
แล้วเราแทงคอ เอาพักมาพักมาหนู อยู่มา ไอ้มานั่งตรงไหนแล้วเนี่ย แล้วก็แทงคอนออกมาเมื่อกี้เนี่ย เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
คือกรีดร้องด้วยความตกใจมากว่าโดนแทงคอเมื่อกี้นี้เลยนะฮะ
อืม
แล้วคือก่อนหน้านั้นไม่กี่วินาทียังอยู่ด้วยกันดีๆอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
แฟนของคุณนกฮะ กรีดร้องด้วยความตกใจและเสียใจมากแล้วก็ให้รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลคุณนกหรือนางสาวภัคพรนะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปีชาวบ้านก็จะเรียกว่าเธอเป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้และอย่างที่บอกว่าคนในครอบครัวก็จะเรียกเธอว่าเฮียนกเพราะว่าหลังๆเนี่ยหลังจากเลิกกับอดีตสามีเธอก็เปลี่ยนตัวเองเป็นสาวหล่อแล้วก็คบแฟนผู้หญิง พบร่างของคุณนกเนี่ยนะฮะ อยู่ในท่านั่งบนพื้นติดกับประตูฝั่งคนขับของรถเก๋งสีขาว โดนแทงเข้าที่จุดสำคัญตามในคลิปเลยบอกว่าโดนแทงเข้าที่คอ
ค่ะ
คอเนี่ยสองแผลทั้งซ้ายและขวาแล้วมีแผลที่แก้มอีกแล้วก็มีบริเวณใต้ราวนมอีกนะฮะแถวๆช่วงอกอ่ะ คนก่อเหตุคือนายเป๊กอายุห้าสิบเก้านายเป๊กหรือนายสมศักดิ์เป็นอดีตสามีของผู้ตายครับก่อนหน้านั้นมาดักซุ่มรออยู่อาศัยจังหวะเผลอปั๊บ โผล่ตัวออกมาจากความมืดใช้มีดจ้วงแทงก่อนจะขับรถสีขาวหลบหนีกลับบ้านที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก มาแทงอดีตเมียตัวเองตายที่ศรีสำโรงสุโขทัยเสร็จแล้วขับรถกลับไปที่วังทองพิษณุโลก จนกระทั่งตำรวจตามไปเจอฮะแต่กลายเป็นร่างไร้วิญญาณเพราะนายเป๊กผูกคอตายในบ้าน ห้าทุ่มสี่สิบนาทีครับตำรวจสภ.วังทองพิษณุโลกเมื่อคืนนี้รับแจ้งจากตำรวจสภ.ศรีสำโรงที่ติดตามล่าตัวในเป๊ก ก่อเหตุตอนสองทุ่มกว่า ห้าทุ่มเสร็จเสกเกือบเที่ยงคืนตำรวจรับแจ้งประสานกันบอกว่าเนี่ย ในเป๊กหนีคดีมา ไปตรวจสอบและผูกคอตายในบ้านครับคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ย ไปงานศพ ญาติของแฟน ไปร่วมงานศพกับแฟนสาวนะฟังพระสวดเสร็จกำลังเปิดประตูรถ เตรียมจะขับรถกลับบ้าน รถเนี่ยนะฮะจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านงานศพ โดยที่ผู้ตายก็ไม่รู้ว่าในเป๊กซึ่งเป็นอดีตสามีเนี่ยสะกดรอยตามมาดักซุ่มอยู่ในความมืด แล้วรอจังหวะที่ผู้ตายเผลอ ออกมาจากความมืดและชักมีดออกมากระหน่ำแทงฮะ มีข้อมูลว่าผู้ตายกับคนก่อเหตุเนี่ยเขาแยกกันอยู่มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับโดยตัวของคนก่อเหตุคือในเป๊กเนี่ยแยกไปอยู่บ้านที่พิษณุโลกส่วนตัวของผู้ตายเนี่ยก็มาคบหากับผู้หญิงด้วยกันแล้วก็ปล่อยเงินกู้ ตำรวจตั้งปมเอาไว้ในเบื้องต้นสองเรื่องครับมิ้นและคุณผู้ชมปมแรกคือเรื่องความหึงหวง ต่อให้เลิกกันไปแล้วแต่อาจจะยังมีเยื่อใยอยู่ ในมุมของฝ่ายชายนะ
ค่ะ
อีกปมหนึ่งคือเรื่องเงินเงินทองทองฮะ เห็นว่าผู้ตายเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีเงินส่งเสียให้กับอดีตสามีอยู่เรื่อยๆ แต่หลังๆไม่ค่อยได้ส่งให้ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใด เลยอาจจะทำให้คนก่อเหตุก็คือในเป๊กเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยมาก่อเหตุ คุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ได้วงจรปิดขณะที่พระท่านกำลังสวดในงานศพนะฮะเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำและตอนที่เดินทางกลับเนี่ยสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณแปดร้อยเมตร ห้านาทีต่อมาสองทุ่มยี่สิบสองนาทีครับรถในเป๊กขับหนีมาทางเดียวกันเลยฮะมาแล้วนี่ ขับไปด้วยความเร็วครับ แล้วหลังจากนั้นสองทุ่มสามสิบสองนาทีมีรถกู้ภัยขับเข้ามาหลังจากรับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนแทงนะฮะ
ค่ะ
นี่คือภาพวงจรปิดรถกู้ภัยขับสวนเข้าไปแล้วไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งรถของคนตายจอดอยู่ตรงข้ามบ้านที่จัดงานศพส่วนตัวในเป๊กเนี่ยขับฉิวออกไปเลยออกจากบ้านงานหลังจากที่ไปก่อเหตุแทงเสร็จเพื่อไปที่วังทองแล้วไปผูกคอตาย เพื่อหนีความผิดที่พิษณุโลกฮะ
คืออย่างที่บอกว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นหน้าบ้านที่อยู่ตรงข้ามงานศพเลยนะคะ พอกู้ภัยมาถึงเนี่ยก็เอาทรายมากลบเลือด แล้วก็เผาดับกลิ่นกลิ่นของเลือดนะคะ คุยกับคนเห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วยเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยมาจอดรถหน้าบ้าน แต่เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทกันนะคะ แต่เขาได้ยินเสียงกรีดร้องช่วยด้วย พอเขารีบออกมาดูก็เห็นสภาพคนออกันอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ เบื้องต้นครอบครัวก็รับศพ ผู้ตายไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านของแฟนสาวนะคะที่อำเภอศรีสำโรง จริงๆเขาบอกผู้ตายมีแฟนสองคนค่ะคิงอันนี้ไม่ใช่อดีตสามีคนก่อเหตุด้วยนะ
ฮะ
คือมีแฟนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสองคน ร่างที่ถูกไปตั้งบำเพ็ญกุศลเนี่ยคือบ้านแฟนคนที่หนึ่งนะคะ คุยกับแฟนคนที่สองซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เธอบอกว่าคบหากับผู้ตายมาได้สิบเดือน เธออยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนไปงานศพไม่รู้สึกตัวเลยว่ามีใครสะกดรอยตามมา ทีนี้ก่อนกลับบ้านเธอก็ถ่ายรูปเอาไว้ ช่วงภาพสุดท้ายเนี่ย ที่ผู้ตายยืนอยู่กับเธอคือเวลาประมาณสักสองทุ่มสิบหกนาทีไปไล่ดูเวลาในภาพในกล้องนะคะแล้วผู้ตายก็เดินไปที่รถแล้วบอกให้เธอรอตรงนี้นะ สองทุ่มยี่สิบนาทีเธอเดินตามไปก็เห็นว่าผู้ตายถูกแทงแล้วอะค่ะ ลักษณะคือนั่งอยู่บนเบาะหัวเนี่ยฟุบติดกับประตูฝั่งคนขับแล้วเธอได้ยินเสียงน้ำไหลอะคุณ
อืม
แต่ไอเสียงน้ำไหลที่ได้ยินมันคือเสียงเลือดไงคะ
อืม
มันคือเสียงเลือดที่ไหลออกมาจากร่างของผู้ตายเพราะว่า คอสองแผลใต้ราวนมอีกหนึ่งแก้มอีกหนึ่งอะค่ะแล้วตรงคอมันคือเส้นเลือดใหญ่คุณนึกออกใช่ไหม ทีนี้ เธอก็พยายามเรียกเขาบอกพี่นกพี่นกพี่นก ไม่มีเสียงตอบรับเลยค่ะเธอกวาดสายตามองไปมุมกำแพงรั้วบ้านคือมองกวาดตาว่าใครเป็นคนทำมันเกิดอะไรขึ้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านไปลักษณะคล้ายๆกับในเป๊กคนก่อเหตุแต่เธอไม่ยืนยันนะแต่ลักษณะเขาคือแบบไม่ได้ดูเธอไม่ได้ดูละเอียดอะเพราะตอนนี้เธอเป็นห่วงคนตรงหน้ามากกว่า เธอบอกเธอไม่รู้จักในเป๊กนะคะ แต่เคยเห็นรูปที่แฟนเธอก็คือคุณนกเนี่ยเอามาให้ดูที่ผ่านมาโอ้โหอันนี้เธอเล่านะ
ฮะ
คุณนกเนี่ย ส่งเสียดูแลในเป๊กมาตลอดนะคุณในฐานะพ่อของลูก แล้วก็เห็นว่าเขาอายุมากแล้วไง ก็เลยส่งเสียนี่ผู้หญิงส่งเสียผู้ชายนะ หลังๆเห็นว่ามีปากเสียงกันบ่อยเรื่องประเด็นปัญหาส่วนตัวนี่แหละเพราะว่าในเป๊กเนี่ยชอบด่าชอบเหยียดเพศคุณนกก็เลยพยายามตีตัวออกห่างแล้วบอกว่าจะไม่ส่งเงินให้ละเธอเลยคิดว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าที่ว่าจะไม่ส่งเงินให้แล้วเนี่ยเลยเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ในเป๊กมาก่อเหตุแบบนี้ เธอเล่าด้วยนะคะว่ายี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยเห็นรถต้องสงสัยขับมาที่บ้านที่เธออยู่กับคุณนก ตอนบ่ายโมงห้าสิบหกนาทีแล้วก็ขับออกไปพอไปไล่กล้องวงจรปิดดูเนี่ยเอ้าเป็นเป๊กนะคะที่มาวนเวียนสะกดรอยตามพวกเธอก็พยายามระวังตัวกันแล้วอ่ะ ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
แล้วเสียงน้ำอะ เสียงน้ำมันไหล เสียงน้ำมันไหลเราก็คิดว่าล้างมือเหรอเราก็เรียก พี่นก พี่นกทำอะไร เขาไม่ตอบเรียกประมาณสามสี่รอบเขาก้มหน้าปุ๊บกับประตูอยู่ มันมีคนเดินผ่านไปเลยแล้วแล้วเห็นเลยว่าแบบใช่เห็นว่าเป็นคนร้ายเลยเพราะจำได้เขาเคยให้ดูรูปอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหยียดเพศเหยียดหลายๆเรื่องใช่ทีนี้พี่นกก็เลยตัดสินใจว่า ก็พอกันแค่นี้นะอะไรเงี้ยไม่ไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมือโมโหขึ้นมาก็เลยคิดว่าจะไม่ส่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออจะจะไม่ส่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะให้
ทีนี้เธอยังโพสต์ อะไรด้วยนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์ เพิ่งผ่านวันครบรอบสิบเดือนของเรามาไม่กี่ชั่วโมงเองนะที่รัก นกเป็นคนรักที่ดีที่สุดในชีวิตหนูชาติหน้าหนูก็ขอพบเจอพี่อีกไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็ตาม แล้วก็มีการแคปข้อความที่คุณนกส่งมาให้เธอในวันครบรอบว่าสุขสันต์ครบรอบสิบเดือนพี่ขอให้เรารักกันไปตลอดเลย แล้วก็มีการโพสต์ถามนะคะว่า ทำอะไรอยู่ที่รักไม่ตอบแชทหนูหลายชั่วโมงแล้วนะหนูรอแชทพี่ทั้งคืนเลยแล้วก็ลงสตอรี่ Facebook ที่เธอถ่ายรูปคู่กับคุณนกหยอกล้อกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เขียนข้อความเขียนบอกว่าคลิปสุดท้ายของเรานะที่รัก ส่วน Facebook คุณนกไม่ได้มีการโพสต์อะไรที่จะดูเป็นลางบอกเหตุเลยนะคะสิบเก้าชั่วโมงก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอโพสต์ขายที่ดินใจกลางเมืองศรีสำโรงติดถนนหลักเนื้อที่สองไร่สามงานสี่สิบตารางวา แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองถ่ายคู่กับพระพิฆเนศปางเสวยสุของค์ใหญ่เขียนข้อความว่าองค์พ่อรักลูกเมตตาลูก ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนก็บอกว่าคุณนกอ่ะแกเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือสังคม ทีนี้ได้คุยกับลูกชายของคุณนกและนายเป๊กอะค่ะ เขาก็บอกว่าหลังจากที่พ่อแทงแม่ไปแล้วครึ่งชั่วโมงแฟนคนที่หนึ่งของแม่โทรมาบอก เขาก็พยายามโทรไลน์หาพ่อสามสายแต่พ่อไม่รับเลย เขาก็เลยส่งข้อความไปด่าพ่อ
อืม
ด่าแรงเลยนะส่งข้อความไปด่าพ่อบอกว่ากูเกลียดมึงมึงทำแม่ทำไมทำไมมาลงที่แม่ถ้ามึงทำตัวดีแม่จะทิ้งมึงไหมขอให้มึงตกนรกมึงไม่ใช่พ่อกู
โอ้โห
ลูกคือส่งไปด่าแบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็ต่อว่าใน Facebook ด้วย บอกว่าวันที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต้องมาถึงการตัดสินใจต่อจากนี้จะต้องกำหนดอนาคตตัวเองไม่มีคนที่ชี้แนะใกล้ตัวแล้วคือต้องบอกว่าลูกชายเนี่ยอายุยี่สิบหกแล้วนะคะ เขาบอกก่อนหน้านี้พ่อแม่ก็ทะเลาะกันมาหลายปีค่ะแม่ก็พยายามตีตัวออกห่างแต่พ่อก็ตามหึงหวงราวีไม่เลิกพ่อเนี่ยชอบจู้จี้จุกจิกตำหนิแม่หลายเรื่องขับรถเร็วบ้างละเรื่องนั้นเรื่องนี้หนักสุดก็คือคุณเห็นที่แขนขวาคุณนกไหม
ฮะ
เธอไปสักเห็นไหม
เอามีรอยสักอยู่
เรื่องที่แม่ไปสักที่แขนเกี่ยวกับพุทธคุณช่วยการค้าขายต่างๆโอ้โหพ่อนี่โกรธควันออกหูเลยอะ แต่สาเหตุหลักที่ก่อเหตุคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหึงหวงมากกว่าที่เห็นแม่ตีตัวออกห่าง ยอมรับว่าโกรธพ่อมากเขาพยายามทำใจจะไม่คิดอะไรมาก แต่คือสุดท้ายแล้วมัน ตายทั้งคู่ค่ะเขาเสียทั้งพ่อและแม่ไปในเวลาเดียวกันเลยนะคะเขาบอกถ้าเป็นไปได้อะเขาอยากให้พ่อกับแม่เขารักกันดีกว่ามาต้องมานั่งทะเลาะกันแล้วมามีจุดจบแบบนี้
เขาก็ยังจะด่าเขาก็ยังจะว่าแม่เหมือนเดิมแม่เขาก็เลยทนไม่ไหวไอ้ที่ เขามาฆ่านี่ก็เพราะว่าคือ เลิกคุยกับพ่อเขาไปแล้วคือแบบตัดขาดเลยครับผมหนีหนีไปแล้วใช่ครับคือแม่เขาหนีแล้วพาพาผมหนีไปอยู่ที่สมุทรปราการนี่แหละครับผมถ้าเกิดเป็นตอนแรกผมยอมรับเลยว่าผมโกรธมากโกรธแบบอยากจะด่าอยากจะแบบ ล้างแค้นแต่ว่า ก็ ไม่ทำ
ถ้าบอกทั้งคู่ได้อยากให้รักกันดีกว่าอย่ามาด่าทอกันเลยเพราะสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่มีใครอยากให้เกิดฮะ
ค่ะ
ข้อความที่ลูกชายส่งไปตัดพ้อต่อว่าตำหนิพ่อเนี่ยมีคนอ่านนะฮะ มีคนอ่านข้อความนะ
ก็คือมันขึ้นว่าอ่านแล้วใช่ไหม
ช่วงเวลาประมาณกี่โมงฮะ เดี๋ยวลองดูหน่อยดูดูหน้าจอประมาณสามทุ่มกว่า มินและคุณผู้ชมเรียงไทม์ไลน์นิดนึงฮะ
อ๋อ ก่อเหตุ สองทุ่มยี่สิบ
สองทุ่มเสร็จเศษก่อเหตุ
อืม ใช่
แทงเสร็จปั๊บคือขับรถฉิวเลยนะ
ค่ะ
ออกจากบ้านที่เขามีการจัดงานศพแล้วผู้ตายไปกับแฟนไปร่วมงานศพ กำลังจะกลับมาที่รถเพื่อขับกลับบ้านหลังจากนั้นคนก่อเหตุคือในเป๊กขับข้ามจังหวัดจากศรีสำโรงสุโขทัยไปวังทองพิษณุโลก แล้วมีข้อความที่ลูกชายส่งไปหาอ่านแล้วตอนสามทุ่มกว่าแสดงว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ผูกคอตายหนีความผิดหรือไม่ แล้วก็น่าจะก่อเหตุ เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอร่างที่ผูกคอตายเนี่ย พบว่าช่วงเวลานั้นประมาณสักเที่ยงคืนเศษๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงดังนั้นช่วงเวลามันน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มไทม์ไลน์เวลาน่าจะประมาณนั้นหรือไม่ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับไปที่จังหวัดพิษณุโลก ไปพูดคุยกับคนในพื้นที่ว่ารู้จักกับนายเป๊กมากน้อยแค่ไหนที่ผ่านมาเขาเป็นคนยังไง คนในพื้นที่บอกตรงกันนะครับมินและคุณผู้ชม นายเป๊กเป็นคนดีมาก
ค่ะ
อัธยาศัยดีเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืม
ช่วยเหลือกิจกรรมหมู่บ้านงานวัดเนี่ยเขามาช่วยประจำเลยมีน้ำใจอ่ะ
อืม
แล้วทุกคนจะรู้จักเขาในนามลุงน้อยซอยตันฉายาเขาฮะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตเพียงลำพังมากว่าสองปี ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับบอกว่าสองปีที่แล้วเนี่ยในเป๊กคนก่อเหตุ และต่อมาเขามาผูกคอตายหลังจากที่ไปแทงอดีตเมียของเขาจนตายที่ ศรีสำโรงสุโขทัยเนี่ยนะฮะ สองปีก่อนเขามาขอเลขที่บ้าน หลังจากที่อดีตเมียเนี่ยซื้อที่ดินและสร้างบ้านให้หนึ่งหลัง บ้านและของทุกอย่างเป็นชื่อของลูกชายนะ
ค่ะ
ส่วนตัวของในเป๊กเนี่ย ทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่ทันทันทสถาน ในขณะที่อีกหนึ่งคนครับไปคุยกับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว ป้าวันดี บอกว่าในเป๊ก คนก่อเหตุเนี่ยแล้วเขามาผูกคอตายในเวลาต่อมาเนี่ยนะเขามากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าเนี่ยบ่อยนะ
อืม
กินทุกวันเลย วันละมื้อบ้างบางวันก็สามมื้อเลยเช้ากลางวันเย็นก็มี
ค่ะ
เมนูประจำเขาอ่ะป้าจำได้ขึ้นใจเลยเพราะเขามาทุกวันไง
เหรอ
เล็ก น้ำหมูสับ
อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส่เส้นเล็กหมูสับลูกชิ้นหมู ไม่เคยพูดเรื่องครอบครัวให้ฟังเลยฮะก่อนเกิดเหตุสามวันเขาไม่ได้มาป้าก็แปลกใจแล้วล่ะเมื่อก่อนมาทุกวันเลย ไม่รู้ว่าช่วงสามวันนั้นคือเป็นช่วงที่คิดไม่ตกหรือไม่อย่างไรแล้วมาตกใจอีกครั้งคือหลังจากที่รู้ข่าว เดี๋ยวลองฟังผู้ใหญ่บ้านลองฟังป้าวันดีไหมคะก๋วยเตี๋ยวเล่าเพิ่มเติมฮะ
แกก็มีเรื่องทั้งครอบครัวแน่ๆ ก็มีเพื่อนๆวงเล่าด้วยกันเขาก็เล่าบอกว่า เอ่อ เมียแก ให้มาอยู่ก่อน บอกว่าอีกประมาณสักสองสามปีจะมามาปลูกบ้านอยู่ที่นี่ เขาบอกบรรยากาศดีอะไรดีก็ว่ากันไปนะคะ ก็เหมือนถ้าดูจริงๆเหมือนหลอกแกมาอยู่คนเดียวเนาะลูกเต้าก็ไม่ได้มาอยู่ด้วย
แล้วเขาเคยพูดถึงเรื่องครอบครัวมั้งไหมครับ
ไม่มีนะแล้วก็เราคนห่างๆไงเราก็ไม่รู้ไง ไม่ใช่คนใกล้ชิดอยู่ใกล้ติดกัน แต่นิสัยแกดีแกช่วยเหลือคนช่วยเหลือทางวัด
นี่ฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
อืม